วันนี้ขออนุญาตเป็นชาวบ้านสามไปคุยเรื่องคนอื่นบ้างนะคะ คือนอกจากลิเวอร์พูลเองที่เสริมทัพรอบนี้ได้อย่างน่าสนใจเนี่ยหลายทีมเขาก็เสริมผู้เล่นได้อย่างน่าสนใจไม่แพ้กันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแมนซิตี้เสริมทีมเยอะอาร์เซนอลเริ่มขยับมาแล้ว อีกหนึ่งทีมนั่นคือเชลซีแล้วการเสริมทัพของเขาเนี่ยโอ้ปรากฏว่าเห็นผลเหมือนกันนะคะในฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกเมื่อวันนี้เชลซีกลายเป็นหนึ่งในทีมที่ไปรอในรอบชิงชนะเลิศเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะถ้าเกิดมีคนถามยุ้ยนะจริงๆยุ้ยพูดไว้เวลาที่ไปออกในรายการไหนๆนะคะเมื่อปีที่แล้วว่าถ้าถามว่าทีมไหนที่น่าสนใจในช่วง สองสาม ปีจากนี้เนี่ยอย่าประมาทเชลซีเชลซีเนี่ยถ้าเกิดเขาเครื่องติดเมื่อไหร่จูนระบบเครื่องได้เด็กหนุ่มทั้งหลายมีประสบการณ์มากขึ้นทีมนี้อันตรายมากจริงๆไปดูกันหน่อยค่ะขออนุญาตเอาเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะว่าเชลซีเนี่ยเสริมใครเด่นๆที่น่าสนใจบ้างนะคะแล้วก็ผลงานในฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกของพวกเขาเป็นอย่างไรมาติดตามได้กันจากคลิปนี้เลยค่ะก่อนอื่นเลยการเสริมทัพในตลาดซื้อขายซัมเมอร์ สองพันยี่สิบห้า เนื่องจากว่าเชลซีไปฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกนะคะก็เสริมทัพเร็วมากๆจนถึงตอนนี้คว้านักเตะใหม่มาแล้วแปดรายด้วยกันมาร่วมทีมงบประมาณเนี่ยรวมๆไปอยู่ที่ สองร้อยสามสิบ ล้านปอนด์ด้วยกันค่ะก็เป็นหลักๆที่เราจะเห็นในช่วง สองสาม ปีหลังว่าเชลซีเนี่ยมักจะลงทุนกับนักเตะหนุ่มๆที่มีศักยภาพสูงเพื่อที่จะได้ใช้งานได้ในระยะยาวค่ะก็เน้นไปที่การปรับปรุงในแนวรุกแนวรุกที่น่าสนใจนักเตะใหม่ๆเข้ามาค่ะคนแรกไม่พูดถึงไม่ได้จอเบรโดค่ะกองหน้าดีกรีทีมชาติบราซิลจาก Brighton and Hove Albion โอมาปุ๊บยิงได้เลยสองประตูนะคะค่าตัว ห้าสิบห้า ล้านปอนด์นี่คือหัวหอกตัวจริงที่ทีมต้องการมานานซีซั่นที่แล้วเนี่ยยุ้ยใส่ไว้ในแฟนตาซีด้วยนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นคนหนึ่งที่ทำผลงานได้อย่างน่าสนใจอายุก็ยังน้อยพร้อมใช้งานได้ยาวๆคนต่อมาคนนี้ก็ชอบค่ะเจมี่ไบเนอร์กิทเทนส์ค่ะจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ห้าสิบสอง ล้านปอนด์แสดงฟอร์มยอดเยี่ยมซีซั่นที่แล้วเนี่ยกิทเทนทำไปอยู่ที่ สิบสอง ประตูในทุกรายการเลียมดีแลบค่ะนี่คือกองหน้าแมนซิตี้เก่านะคะแล้วก็ไปอยู่กับอิปสวิชทาวน์ค่ะด้วยค่าตัว สามสิบ ล้านปอนด์ก็ได้รับการคาดหวังให้เป็นเสาหลักในแนวรุกส่วนอีกรายหนึ่งค่ะคนนี้เป็นปีกดาวรุ่งบราซิลถ้าจำไม่ผิดน้องอายุ สิบเจ็ด ปีนะคะเอสเตวาวิลเลียนค่ะมาจากพาลเมรัสค่าตัว ยี่สิบเก้า ล้านปอนด์ถือว่าสูงนะกับเด็กอายุ สิบเจ็ด ปีเนี่ยก็เป็นหนึ่งในแข้งหนุ่มที่มีอนาคตสดใสการเสริมทัพครั้งนี้เนี่ยอายุเฉลี่ย สิบเก้าจุดเก้า ปีเท่านั้นเองนะคะก็สอดคล้องกับนโยบายของเชลซีที่ต้องการสร้างทีมที่จะใช้งานได้ระยะยาวๆแล้วนักเตะแต่ละคนที่สัญญายาวมากสัญญาบางคนนี่ยาวถึงปี สองพันสามสิบสาม เลยค่ะเสริมทัพมาบางคนนี่คือชูเสื้อปุ๊บก็คือมาเลยหรือว่าบางทีคือมาตรงที่สหรัฐอเมริกามาเปิดตัวที่อเมริกาเลยก็มีอย่างที่เราเห็นในรายล่าสุดอย่างชาวเบรโดนะคะไปดูผลงานของเชลซีกันหน่อยค่ะรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยพวกเขาอยู่นะคะกับ แอล เอ เอฟ ซี ที่เป็นทีมจากแชมป์คอนคาเคฟค่ะ ทีมต่อมาคือฟลาเมงโกนี่คือทีมดังนะคะ แชมป์โคปาลิเบอร์ตาโดเรส อีกหนึ่งทีมคือเอสเปรันตูนิสค่ะ นี่คือแชมป์แอฟริกันแชมเปี้ยนส์ลีกผลงานเนี่ย พวกเขาผ่านเข้ารอบด้วยการแพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะคะ เกมแรกเอาชนะ แอล เอ เอฟ ซี ไป สอง ประตูต่อศูนย์ค่ะ ด้วยประตูจากเปโดเนโตและเอนโซ ฟ r นันเดส แพ้ฟลาเมงโกไป หนึ่ง ประตูต่อสามอุ้ยเกมนี้เห็นพี่ปาล์มสามบาท ห้า บาทนี่หัวร้อนมากเลยนะคะ ก็นิโคลัสแจ็กสันโดนใบแดงค่ะ และในเกมสุดท้ายในรอบแบ่งกลุ่มชนะเอสเปรันตูนิสไป สาม ประตูต่อศูนย์ เกมนี้น่าสนใจเพราะเอนโซ มาเรสกา rotation ผู้เล่น แปด คน แต่ก็ยังได้ผลการแข่งขันที่ต้องการ ฟอร์มการเล่นสดใหม่แล้วก็น่าสนใจมากๆ พอเข้ารอบน็อกเอาท์ด้วยความมั่นใจจริงๆเนี่ยในทีมในกลุ่มเนี่ยเขาเข้ารอบมากับฟลาเมงโกนะคะ แต่ว่าฟลาเมงโกเนี่ยแพ้บาเยิร์นมิวนิกไปก่อนที่สุดท้ายก็บาเยิร์นมิวนิกก็ไปตกรอบด้วยน้ำมือของปารีสแซงต์แชร์กแมงเหมือนกัน พอรอบน็อกเอาท์เนี่ยเส้นทางเชลซีนี่ต้องยอมรับว่าเส้นทางสดใสมาก คืออีกสายนึงอะเหมือนแบบอารมณ์เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเลย คือไปกองอะไรกันตรงนั้นก็ไม่รู้ในขณะที่เนี่ยตัดภาพมาโหเชลซีเส้นทางสดใสซาบซ่า สิบหก ทีมสุดท้ายชนะเบนฟิก้า สี่ ประตูต่อหนึ่ง เกมนี้ถ้าเกิดใครจำกันได้ก็คือหยุดไปเกือบ สอง ชั่วโมงนะคะ เนื่องจากสภาพอากาศอันเลวร้ายสุดท้ายเชลซีชนะได้ในช่วงต่อเวลาพิเศษนะคะ คือกว่าจะจบก็คือหยุดมาก็เอ้ายังไม่จบอีกหรอ ก็เลยเพิ่งมารู้ว่ามันเลื่อนด้วยสภาพอากาศนะคะ ในรอบ แปด ทีมสุดท้ายเนี่ยพบกับพาเมรัสนะคะ แล้วก็ชนะไปได้ สอง ประตูต่อหนึ่งค่ะ โอเคชัยชนะที่อาจจะมาจากประตูที่หลายๆสื่อเนี่ยพาดหัวข่าวว่าเป็นความผิดพลาดในนาทีสุดท้าย แต่มันแสดงให้เห็นนะคะถึงความเข้มแข็งทางจิตใจ ถ้าเกิดเทียบกับอายุค่าเฉลี่ยของผู้เล่นพลังหนุ่มในชุดนี้ที่มีค่าอายุเฉลี่ยเพียง ยี่สิบสามจุดแปด ปีเท่านั้นค่ะ รอบ สี่ ทีมสุดท้ายชนะฟลูมิเนนเซ่มา สอง ประตูต่อศูนย์ ซื้อปุ๊บยิงปั๊บเจ้าเปโดค่ะ เอาชนะทีมเก่าของตัวเองในเกมแรกที่เขาสตาร์ทให้กับเชลซีได้เลย มันทำให้เห็นเหมือนกันนะคะว่าการเตรียมความพร้อมของพวกเขาน่าจับตามองมากๆค่ะ ไม่ว่าสุดท้ายคุณจะจบด้วยการเป็นแชมป์หรือเป็นรองแชมป์ในฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลก แต่ยุ้ยยอมรับนะเห็นฟอร์มเชลซีวันนี้กาชื่อเชลซีออกไม่ได้จริงๆ และการที่พวกเขาได้ไปฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลก เป็นทัวร์นาเมนต์ที่เตรียมความพร้อมได้ดีมากๆ แล้วเอนโซ มาเรสกาทำตามที่ตัวเองสัมภาษณ์เอาไว้ว่าไม่ได้มาเล่น เขาตั้งใจมาอย่างจริงจังสำหรับทัวร์นาเมนต์นี้ การที่เชลซีเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศ อย่างที่วีเคยบอกไปว่าฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกเนี่ยเป็นทัวร์นาเมนต์ที่ได้เงินรางวัลสูงที่สุดเลยค่ะ สูงกว่ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอีกนะคะ ก็คือตอนนี้ได้ไปแล้ว แปดสิบ ล้านปอนด์ แล้วถ้าคว้าแชมป์สำเร็จเนี่ยเงินรางวัลมันจะรวมๆแล้วเนี่ยถึง หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ด้วยกัน เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นเงินโดยตรงที่เข้าสโมสรนะคะ อันนี้เข้าแบบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ไม่ต้องไปชำระค่าปรับใดๆให้กับยูฟ่านะคะ เพราะว่าเชลซีเนี่ยได้การเงินค่าปรับ พี เอส อาร์ เอาไว้ล่วงหน้าแล้ว หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ตั้งแต่ก่อนเปิดตลาดซื้อขายนักเตะ อันนี้ตอนแรกตอนพาดหัวข่าวเนี่ยยุ้ยค่อนข้างงง แล้วก็ไปกระจ่างใน การโพสต์ของน้องโบ๊ทปีเตอร์โบ๊ทอันนี้ต้องให้เครดิตน้องด้วย เพราะว่าน้องก็บอกไว้ว่าจริงๆอ่ะทีมท็อดโบลี่เองเนี่ยเขามีความเอะใจมาตั้งแต่แรกแล้วว่ามันจะต้องมีอะไรตังหงิดตังหงิดแน่ๆเลย แกก็เลยมีการกันเงินเอาไว้อยู่แล้วค่ะ ก็เลยทำให้รายได้จากทัวร์นาเมนต์นี้เป็นรายรับสุทธิ ถามว่ามันจะมีประโยชน์อะไร มันมีประโยชน์ในการไปเพิ่ม headroom ด้านการเงินโดยตรง หรือว่า พี เอส อาร์ สำหรับงบประมาณ สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก นั่นเองค่ะ ถ้าเกิดดูในทัวร์นาเมนต์นี้นะ นักเตะใหม่ๆที่มาเนี่ยถือว่าใช้ได้เลย เลียมดีแลบแสดงฟอร์มที่ดีแล้วก็เปิดบัญชีประตูแรกให้กับทีมไปแล้ว แล้วก็เช่นเดียวกันกับเจาเปโดที่กลายเป็นดาวเด่นนะคะทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในทัวร์นาเมนต์นี้ และเน้นย้ำเรื่องค่าเฉลี่ยทีมชุดหลักของเชลซี ยี่สิบสามจุดแปด ปี นี่คือหนึ่งในทีมที่มีผู้เล่นอายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกค่ะ แล้วแสดงความเป็นผู้ใหญ่ในสนามได้อย่างน่าประทับใจ และที่งงก็คือนักเตะใหม่ๆเนี่ยโห คือคือน่าประทับใจมากนะคะ ทั้งเรื่องของฝีเท้าแล้วก็วุฒิภาวะนี้เท่าจากที่ยุ้ยเห็นนะคะ และเรื่องของการหมุนเวียนนักเตะการ rotation ค่ะ เอนโซ มาเรสกาไม่ได้ตรากตรำใช้แต่นักเตะเดิมๆ คือเขามีความเข้มข้นในการแข่งขันขณะเดียวกัน เขาก็สามารถใช้ทัวร์นาเมนต์นี้ในการทดลองตัวผู้เล่นด้วย มันมีประโยชน์กับเชลซีมากๆ โดยเฉพาะเมื่อวันที่พวกเขากลับมาในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอีกครั้งค่ะ เห็นพัฒนาการคือด้วยความที่เชลซีได้เล่นในฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกด้วยนะคะ และเป็นพัฒนาการที่ส่วนตัวมันอาจจะด้วยคนยุคคือเชลซีอ่ะมันผ่านการปรับจูนมาแล้ว แล้วมันเป็นการเพิ่มเสริมขึ้นมาถึงแม้ว่าจะต้องปรับจูนอยู่บ้างแมนซิตี้เนี่ยเสริมมาก็ต้องจูนลิเวอร์พูลเองเนี่ยก็ต้องจูนเหมือนกันแต่โอเคมีขุมกำลัง senior ชุดเดิมๆที่ก็ยังพอมีอยู่บ้างอยู่แล้วนะคะ แต่เชลซีเนี่ยน่าจับตามองเพราะว่าหนึ่งคุณกล้าลงทุนในนักเตะหนุ่มที่มีศักยภาพสูงค่ะ และมันควบคู่กับการบริหารจัดการทีมอย่างมีประสิทธิภาพ เพราะฉะนั้นยื้อว่าในปีนี้เนี่ยเชื่อว่าน่าจะเป็นอีกทีมหนึ่งที่โชว์ฟอร์มได้อย่างมีประสิทธิภาพ นักเตะในทีมโอเค อายุยังน้อยก็จริง แต่เขามีประสบการณ์เล่นในพรีเมียร์ลีกกับเชลซีมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าบทสรุปของเชลซีในชิงแชมป์สโมสรโลกนี้จะเป็นอย่างไร จะจบด้วยการเป็นแชมป์หรือจบด้วยการเป็นรองแชมป์ แต่นี่จะเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับนักเตะและแฟนบอลเชลซีได้เป็นอย่างดี เท่าที่ยุ้ยไปเห็น feedback แต่ละคนแฟนบอลเชลซีมีความคึกคักมากๆนะคะ และเป็นการทดสอบความพร้อมของทีม ก่อนลงแข่งขันในฤดูกาลใหม่ที่จะมีการแข่งในหลายต่อหลายรายการ รู้เขา รู้เรา รบร้อยครั้ง ชนะร้อยครั้งไหมอันนี้ไม่แน่ใจนะคะในโลกฟุตบอล เพราะว่าความไม่แน่นอนของโลกฟุตบอลนี่แหละค่ะ มันจึงทำให้เราดูเกมได้แบบสนุกค่ะ